คาถาบูชาพระสีวลี ต้นฉบับจากหลวงพ่อกวย ชัยนาท พระเกจิดัง ใช้ขอพรด้านโชคลาภ ทำมาค้าขาย มีความเชื่อว่าหากขอพรกับพระสีวลี จะทำให้ค้าขายร่ำรวย มีเงินไหลมาเทมา คาถาบูชาพระสีวลี เป็นต้นฉบับมาจากหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท โดยในคำบอกเล่าได้บอกกันไว้ว่า หลวงพ่อกวยได้บันทึกไว้ด้วยลายมือ และท่านย้ำให้สวดบูชาทุกวัน จะทำให้การซื้อขายคล่อง ทำให้โชคชะตาราศีดี โดยหลวงพ่อกวยได้บันทึกไว้ว่า ก่อนสวดให้ท่องนะโมสามจบก่อน แล้วตามด้วยคำอาราธนาขอโชคลาภดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พมมายโม ยัคขวาปิตัสสะ นิรันตรัง ปานะลาภะสักกะเลอาเนนติ นิจจัง สิวลิเถ รัสสลาโภจะสักกาโลโหติ สีวลี มหาเถรัญจะ ปูชกัสสะ สทาวาปิ คาถัญจะ สังวัตตนัสสะลาโภจะ สักกะโลโหติ เถรัสสะ อนุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัสเสนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เมื่อทำการสวดเสร็จแล้วก็ให้สวดพระคาถาสีวลีนี้ต่อไปให้ได้วันละ3 ครั้ง 7 ครั้ง จะเกิดโชคลาภตามความปรารถนาเทอญ